กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านทรงเตี้ย เป็นบ้านทรงเตี้ยเสา 11 ต้น ถ้ารวมตรงบันไดนำก็เป็นเสา 13 ต้น สูงจากพื้นถึงใต้ถุนบ้านประมาณ 75-80 เซน นี่ละจ้า บ้านหลังนี้มี2ห้องนอน1ห้องน้ำมีระเบียงด้านหลังพร้อมม้านั่ง มีเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ให้1โต1ชุด อยู่ในราคา 520,000 บาท พร้อมติดตั้งฟรี สามารถต่อรองกับทางร้านได้โดยตรงเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านลุงหารไม้เก่าอยู่ล็อกที่1ท่านผู้ชมท่านใดได้มีโอกาสมาชมก็ เป็นบ้านของล็อกที่1เนาะบ้านลุงหารที่มีอยู่3ล็อกอยู่ในอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม สำหรับหม่องนี้เป็นหม่องตั้งโชว์บ้านอยู่เส้นถนนหลักขอนแก่นเชียงยืนกาฬสินธุ์ แต่ว่าหม่องผลิตบ้านจะอยู่บ้านโนนงิ้ว ตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม นี่ละจ้า บ้านทรงเตี้ยหลังนี้มีครบเนาะจ้าเนาะ มีห้องนอนมีห้องน้ำมีระเบียงพร้อมม้านั่งมีเคาน์เตอร์ให้ สำหรับการจัดส่งของทางร้านก็ส่งฟรีในภาคอีสาน ภาคอื่นๆก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงเนาะจ้าเนาะจะได้คุยรายละเอียด อยากให้ไปส่งหม้องใดที่อยู่อยู่หม้องใดจะได้คุยรายละเอียดกับทางร้านแล้วทางร้านก็จะได้แจ้งราคาถูกเนาะ หรือว่าสามารถต่อรองได้ถ้าบ่ไกลเกินไปจั่งใดก็คุยกันกับทางร้านโดยตรงเลยจ้า ในเรื่องของเสาบ้านทรงเตี้ยอยากเปลี่ยนเป็นเสาปูนได้บ่ ก็ได้คือกันจ้า แล้วก็อยากยกสูงได้บ่เป็นเสาปูนหรือเสาไม้ได้คือกันจ้าสามารถสั่งทางร้านเฮ็ดได้เนาะ บ่ว่าสิเป็นทรงเตี้ยหรือทรงสูงมักทรงเตี้ยนี่แต่ว่าอยากยกสูง ก็สั่งทางร้านเฮ็ดได้คือกันจ้า ชมภายนอกรอบๆแล้วต่อไปก็สิพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมบนบ้านกันเลยจ้า ในส่วนของบันไดนี่ก็กว้างประมาณ1.80 เมตรมีบันได5ขั้น ขึ้นลงสะดวกจ้าสำหรับบันไดเนาะบ่ห่างเกินไปแล้วก็บ่ถี่เกินไป แผ่นหน้าบันไดก็หนาใหญ่จ้าประมาณหน้า7ถึงหน้า8 นี่ก็คือโซนด้านหน้า ขึ้นบันไดมาก็จะเป็นระเบียงอยู่ด้านหน้าเนาะ ระเบียงโซนด้านหน้า ก็ยื่นออกมาประมาณเมตร 80 ทางเดินทะลุไปถึงด้านหลังนี่ก็ประมาณ2เมตร 50จ้า ฝ้าหลุมเป็นฝ้าหลุมฝ้าไม้ สายไฟก็เดินไว้ให้ทุกจุดเนาะ หย่อนสายไฟไว้ให้ทุกจุดที่สำคัญ นี่ก็เป็นห้องนอนด้านซ้ายมือ แล้วก็ห้องนอนด้านขวามือจะอยู่ตรงข้ามกัน ขึ้นบันไดมาก็จะเป็นห้องนอนเลย ภายในห้องนอนนี่ก็ประมาณ3เมตร 50คูณ3เมตร บุผนังด้วยไม้อัด หน้าต่างมีอยู่3ชุดจ้าสำหรับห้องนี้ การบุผนังก็เฮ็ดให้ห้องเราสวยงามมากขึ้นเนาะ หรือว่าถ้าบ่บุผนังก็จะเห็นเส้นของไม้ก็แล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนมักบ่คือกันเนาะจ้าเนาะ บางท่านก็บ่อยากบุผนัง บางท่านก็อยากบุผนัง ก็แล้วแต่สามารถสั่งทางร้านได้คือกัน การบุผนังนี่ก็ช่วยเก็บความเย็นได้ดีขึ้นเนาะ หรือว่าถ้าบ่บุผนังก็ติดแอร์ได้คือกันจ้า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดเป็นห้องติดแอร์ ก็ติดได้คือกัน เพราะว่า ทางร้านตีผนังมิดชิดดีแล้วเนาะจ้าเนาะ สามารถติดแอร์ได้ปกติ ประตูหน้าต่างก็เป็นแบบบานเลื่อน บานสไลด์ ประตูเข้าห้องนี่คือบานใหญ่เลยจ้า ทั้งสองห้องนี่มีขนาดเท่ากัน3เมตร 50คูณ3เมตร ภายในก็ออกแบบคือกัน แต่ว่าห้องนอนห้องนี้ก็คือมีหน้าต่าง2ชุด ฝั่งที่ติดกับด้านหลังบ้านนี่คือบ่ได้ติดหน้าต่างเนาะ เพราะว่าจะเป็น โซนระเบียง แล้วก็เป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำ1ห้องสำหรับบ้านหลังนี้ พื้นไม้แนบชิดสวยงามจ้า จะถูกใจท่านผู้ชมบ่ก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาเด้อจ้าว่ามักหรือบ่มักเนาะ ออกมาจากห้องนอนห้องที่2ก็จะพาท่านผู้ชมไปชมโซนด้านหลังบ้าน โซนด้านหลังบ้านถัดจากห้องนอนมาก็มีขนาดประมาณ 3 เมตร 3 คูณ 6 เมตร นี่ละจ้า ม้านั่งสองตัวยาวเลยจ้า ก็ถือว่าโล่งกว้าง พื้นที่ใช้สอยก็สะดวกสบายเนาะสำหรับบ้านขนาดนี้ราคานี้ก็เหมาะอีกหลังหนึ่งจ้า นำมาฝากท่านผู้ชมให้ได้ชมได้เบิ่งได้พิจารณาเบิ่งเนาะว่าสิมักบ่ นี่ก็คือเคาน์เตอร์จ้าก็มีกันตกพร้อมเนาะ เฮ็ดไม้ตีขึ้นมากันตกเพื่อวางของวางหยังก็เหมาะไปอีกแบบจ้าสำหรับเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ มีหน้าต่างให้1ชุด แบบบานสไลด์ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำจ้า ห้องน้ำนี่ก็มีขนาดประมาณเมตร50ในส่วนของห้องน้ำนี่ลูกค้าต้องเอาไปเฮ็ดเองเนาะจ้าเนาะสำหรับปูกระเบื้องแล้วก็ติดสุขภัณฑ์ ทางร้านสิเฮ็ดให้เป็นห้องแค่นี้ล่ะจ้า เท่าที่เห็นเนาะ ปูพื้นสำเร็จไว้ให้แล้ว ลูกค้าสามารถปูกระเบื้องทับได้เลย แล้วก็ติดสุขภัณฑ์ได้เลย ต่อเติมห้องน้ำเอง ตามความมักความชอบ ชอบลวดลายใดก็ต่อเติมเองเนาะจ้าเนาะ นี่ก็คือพื้นที่โซนด้านหลังก็จะมีขนาดประมาณนี้ ท่านผู้ชมท่านใดฟังคำบรรยายบ่ทันก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้จ้า อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป กดชื่อคลิปสังเกตใต้คลิปก็จะมีคำอธิบายของบ้านที่อยู่เบอร์โทรของทางร้านให้เรียบร้อยเนาะ หรือว่าอยู่ท้ายคลิปก็มีนามบัตรของทางร้านสามารถเข้าไปเบิ่งได้จ้า ติดต่อทางร้านได้เลยโดยตรงเลยเนาะจ้าเนาะ ทางช่องนี่ก็พาท่านผู้ชมมาชมแบบบ้านต่างๆของทางร้าน แต่ว่าถ้าสนใจก็ติดต่อทางร้านได้โดยตรงเลยจ้า ต่อรองได้เลย สำหรับบ้านหลังนี้ก็มี2ห้องนอน 1ห้องน้ำ มีระเบียงด้านหลังพร้อมม้านั่ง มีเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ให้ มีขนาดประมาณ9เมตร50คูณ7เมตร80อยู่ในราคา 520,000 บาท พร้อมติดตั้งฟรี สามารถต่อรองกับทางร้านได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Kiwi by Family บ้านเราอยู่เสมอเนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าสิเป็นบ้านหลังใดอย่าลืมติดตามชมกันเด้อจ้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า